สวัสดีครับผม BIRTH Worachezz ครับเดี๋ยววันนี้มาทำหมูสะเต๊ะง่ายๆกินกัน เริ่มจากหมักหมูกับนมสดน้ำกะทิแล้วก็พวกผงแกงกะหรี่นะครับใครชอบพริกแกงแรงๆก็ใส่ไปเยอะๆเลยหมักไว้สัก 1-3 ชั่วโมงก็เอามาเสียบไม้ได้เลยครับผม น้ำมาจาดนะครับใช้น้ำเชื่อมอุ้ยแล้วก็ใส่น้ำส้ม <laughs> หกที่ทำหกไปก็อร่อยเลยครับเปรี้ยวกำลังดีหวานกำลังดีเคี่ยวไฟอ่อนๆ ตอนนี้น้ำมาจาดก็จะมีหอมแดงพริก แล้วก็ แตงกวา ใส่ไปเลย ปิดไฟแล้วนะแล้วเดี๋ยว ดองเลย มาเตรียมเครื่องปรุงทำน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวเอาถั่วลิสงมาคั่วไฟให้มันหอมๆก่อนแล้วเดี๋ยวไปตำ ถั่วสุกแล้วเดี๋ยวลงเครื่องปั่นเลย ปั่น ละเอียดแล้วนะครับ รอบนี้เราใช้ผงทำน้ำจิ้มตานี่เลยนะครับโลโบก็ใส่ไปหมดซองเลยแล้วก็ ใส่น้ำกะทิไปประมาณ แก้วหนึ่ง ในส่วนของน้ำจิ้มก็ใส่ถั่วไปนะครับแล้วก็เคี่ยวให้มันข้นๆต่อที่สำคัญเลยนี่ครับ ในเมื่อไอ้ผงนั้นมันชืดเราก็ใส่ น้ำพริกแกงมัสมั่นเติมลงไปอีก มันจะได้มีรสชาติเผ็ดร้อนโอ้อย่าลืมนะครับน้ำตาลปี๊บน้ำตาลกรวดอะไรอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยเดี๋ยวชิมก่อน อร่อยใส่ถ้วยเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปย่างหมูกินกันย่างปุ๊บกินปั๊บสวยไหม เดี๋ยวเรามาย่างหมูต่อเลยรอบนี้เราใช้เป็นเตาไฟฟ้าแล้วกันเอาง่ายๆย่างเลยครับหอมมากตอนนี้ บอกเลย เริ่มสุกแล้วนะครับ สีสันสวยงาม มาชิมกันเลย อร่อยร้านอีก